ครับเรามาชมอีกหนึ่งลำนะครับ ในจังหวัดหนองคาย นะครับ ในนามเรือนครนาวานะครับ ตัวเรือลำเดิม ก็เป็นของช่างสงวนศูนย์นภา นะครับ ช่างจากราชบุรี แล้วก็ลงน้ำเมื่อปีล่าสุดที่สนามองค์การบริหารส่วนตำบลพันพร้าวนะครับ สมัยยังเป็นเรือตัวเรือช่างสงวนศูนย์นภา นะครับ ในปีนั้นเป็นตัวเรือช่างสงวน แล้วปีต่อมาก็ได้ไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่เป็นของอู่โค้ดไพลินเกิดน้อย นะครับอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตร นะครับ ลงน้ำครั้งล่าสุดครับประเภทขุดเสียบก็วันที่ 4 ที่ 5 พฤศจิกายน 2566 บริเวณสนาม เทศบาลตำบลกวนวันอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะครับ ในนามนครนาวาชื่อเดิมนามเดิม นะครับลำนี้เป็นเรือขุดเสียบครับ ซึ่งคงเอกลักษณ์โบราณนะครับ ในจังหวัดหนองคายก็ไปทำสาวมาใหม่ นะครับ ปีล่าสุดก็ประมาณปี 2559 แล้วก็ลงน้ำหลายสนามครับ ไม่ว่าจะเป็นในนามจักรินนาวา นะครับ แล้วก็ ชื่อจริงก็นครนาวานะครับ ของพี่น้องชาวบ้านพร้าวเหนือ ตัวเรือนะครับ ของโค้ชไพลินเกิดน้อยลำนี้มีความ สวยงามมีความเรียวนะครับ ความละเอียดด้านภายใน นะครับ ก็ถือว่าสุดยอดครับ ซึ่งเป็นเรือขุดเสียบ นะครับ ไปให้ช่างทำสาวเสียบใหม่ นะครับ ให้ยืดให้ยาว แล้วก็ด้านหลังครับ ลำนี้ก็เป็นเจ้าแม่เพชรคำภู เจ้าแม่เพชรคำภูนี่ก็ได้เพิ่งได้แชมป์อยู่ที่สนามกวนวัน นะครับ ประเภทเรือยาวโบราณไม่เกิน 45 ฝีพาย หัวหย้ำครับ นี่หัวหย้ำหัวหย้ำ นี่พี่น้องครับหัวหย้ำแท้ ขออนุญาตเด้อ <laughs> อ่ะนี่ที่เขาเอื้นว่าหัวหย้ำนะครับ ก็จะมีธงทิวสามธง นะครับ เรียกว่าเป็นธงทิว แล้วตรงแดงๆนี่ ธงแดงๆนี่เด็กน้อยสมัยรุ่นใหม่ เด็กสมัยรุ่นใหม่ โอ้ตากล้องคุณเนาะ <laughs> สมัยรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้นะคืออะไรนะครับผู้เฒ่าตะกี้เพิ่นเอื้นว่าหั่งมดแดงครับนี่ ก็จะเป็นหวายเอาหวายไม่เฮ็ดหรือว่าเป็นตะกร้อนะครับ รังมดแดงประเภทเรือหัวหยำ นะครับ เจ้าแม่เพชรคำภู เรือยาวโบราณนะครับ ภายใน ตัวเรือ ลำนี้นครนาวา ละเอียดยิบเลยแหละครับเนี่ยละเอียดยิบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นราวกระชับ ไม่ว่าจะเป็นกระทงนั่ง นี่เป็นยุคใหม่นะครับขุดเสียบยุคใหม่ก็จะเป็นสลิงแบบนี้เลย นะครับ เป็นสลิง ความหนาก็น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่าผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นบ่อยากเฮ็ดเหือบางนะครับ มันได้เฮ็ดดู เพิ่นก็เลยเฮ็ดให้เป็น ให้เฮ็ดหนาคงเอกลักษณ์ไว้ นะครับ ฝากกดติดตามทางช่อง นะครับ นี่ครับ ฝากกดติดตามทาง TikTok นะครับ YouTube Facebook ช่างเอนะครับ วันนี้ ขออนุญาตทางท่านพระอาจารย์นะครับ เข้ามาทำคลิปถ่ายนะครับ ให้พี่น้องต่างจังหวัดหรือว่าพี่น้องจังหวัดหนองคายได้ชมเรือ นะครับ ของพี่น้องบ้านพร้าวเหนือนะครับ ในนามนครนาวา ใครทราบข้อมูลนะครับ หรือว่าใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้นะครับ สำหรับเรือนครนาวา แล้วก็เจ้าแม่เพชรคำภูนะครับ เพื่อประกอบประวัติเรือนะครับ ช่างอาจจะไม่ได้รู้หมดทุกลำนะครับ มีบางลำอาจจะผิดพลาดหรือว่าตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครรู้ข้อมูลนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เพื่อช่างจะนำไปเป็นนะครับ ประวัติเรือนะครับ เพื่อจะนำลงสู่ข้อมูลต่อไปนะครับ เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลังได้ดูนะครับ ว่าเรือทำมาจากไม้อะไรนะครับ ทำมาจากช่างไหน ขุดเมื่อปี พ.ศ. เท่าไหร่นะครับ ใช้แข่งสนามไหน ได้แชมป์สนามไหนนะครับ เพื่อเป็นเกียรติประวัติให้เรือแต่ละลำในจังหวัดหนองคายนะครับ ครับ แล้วก็ลำต่อไปนะครับ ช่างจะไปที่ไหนนะครับ ก็รอกดติดตามทางช่อง TikTok ทางช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ Facebook ส่วนตัว สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ